ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมฟังพอดแคสต์ พักกาย พักใจกับเรา พันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ พระเจ้าทรงปิติยินดีในตัวเรา ขณะที่เราเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการใคร่ครวญ ให้เราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลาย สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ ปลดปล่อยความตึงเครียดในร่างกายของคุณให้คลายลง เมื่อคุณเข้ามาฟังพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อระลึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ และความรักอันไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์ที่ทรงมีต่อคุณ ไม่ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร คืนนี้พระองค์อยากให้ความมั่นใจแก่คุณ ว่าคุณมีความสำคัญต่อพระองค์ยิ่งนักพระผู้เป็นเจ้าที่รัก บางครั้งก็เป็นเรื่องยากที่จะเชื่อว่า พระองค์ทรงรักเราจริงๆ โดยเฉพาะในวันแย่ๆที่เราก่อปัญหาเอาไว้มากมาย อย่างไรก็ตาม พระองค์ตรัสในพระวจนะว่าไม่มีสิ่งใดจะทำให้เราขาดจากความรักของพระองค์ได้เลย โปรดช่วยให้เราเข้าใจได้ว่า ความจริงนี้อย่างลึกลงไปเพียงใด โปรดให้ความมั่นใจกับเราในค่ำคืนนี้ ถึงพระเมตตาและพระคุณอันไม่สิ้นสุดของพระองค์ด้วยผู้เขียนสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ข้อที่ สี่ถึงห้า กล่าวว่า เพราะพระยาเวห์ทรงปรีดีในประชากรของพระองค์ พระองค์ประทานชัยชนะเป็นมงกุฎแก่คนที่ถ่อมใจ ให้ผู้จงรักภักดียินดีในเกียรตินี้ ให้พวกเขาร้องเพลงด้วยความยินดีบนที่นอนคุณคิดว่าพระเจ้ารู้สึกอย่างไรกับคุณในขณะนี้ บางครั้งเป็นเรื่องง่ายที่จะมองเห็นการกระทำหลายอย่างที่เราทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัย แทนการตระหนักว่าพระองค์ทรงรักเรามากเพียงใด เรามองเห็นสภาพอันน่าเวทนาของตัวเอง และสงสัยว่าพระเจ้าจะเห็นสิ่งดีในตัวเราได้อย่างไรกัน แต่พระคัมภีร์ตลอดทั้งเล่ม และพระธรรมสดุดีทำให้เราเห็นว่า พระเจ้าทรงปิติยินดีในประชากรของพระองค์ เหมือนที่ผู้เขียนสดุดีบอกว่า เพราะพระยาเวห์ทรงปรีดีในประชากรของพระองค์ พระองค์ประทานชัยชนะเป็นมงกุฎแก่คนที่ถ่อมใจ เหตุผลที่พระเจ้าทรงยินดีในคุณ ก็เพราะคุณเป็นของพระองค์ แม้ในเวลาที่คุณพลาดพลั้งล้มเหลว ความรักของพระองค์ก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลงเลย ทรงอยากให้คุณเข้ามาใกล้ชิดพระองค์เสมอ และทรงอยากให้คุณรู้จักความรักอันอ่อนโยนของพระบิดาที่มีต่อบุตรของพระองค์ และผู้เขียนสดุดียังคงย้ำกับเราต่อไปว่า ไม่ว่าเราจะมีวันแบบไหนมาก็ตาม ให้ผู้จงรักภักดียินดีในเกียรตินี้ ให้พวกเขาร้องเพลงด้วยความยินดีบนที่นอน คุณเป็นความยินดีของพระเจ้า และนั่นเป็นเหตุผลให้เรายินดีอยู่เสมอ คุณสงสัยในความรักที่พระเจ้ามีต่อคุณหรือไม่ ใช้เวลาแห่งการใคร่ครวญนี้ จดจ่อกับความจริงในพระคัมภีร์ที่ว่า คุณเป็นความปิติยินดีของพระเจ้า เพราะคุณเป็นของพระองค์ ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ การทรงสถิตของพระเจ้า คือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข เพื่อผ่อนคลายร่างกายของคุณ ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็ม จากการสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะฟังทุกถ้อยคำจากปากของเราและทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดา เราเสียใจกับการกระทำของเราในวันนี้ และสำนึกผิดที่เราวัดคุณค่าของตัวเองด้วยการกระทำของเรา ขอบคุณพระองค์ที่ทำให้เราเห็นคุณค่าที่แท้จริงของตัวเอง ผ่านพระเยซูผู้ทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขนเพื่อเรา แม้ในยามที่เรายังเดินอยู่บนเส้นทางที่เห็นแก่ตัวก็ตาม ไม่มีสิ่งใดที่เราทำได้ เพื่อให้ได้มาซึ่งความรักของพระองค์ ดังนั้น ในเวลานี้เราจึงมาเพื่อให้ได้พักอยู่ในความปีติยินดีของพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า แม้ในวันที่เลวร้ายที่สุด พระองค์ยังทรงทำให้เรามีชัยชนะอย่างเหลือล้น ในพระเยซู เราได้เป็นลูกและจะเป็นลูกที่รักของพระองค์ตลอดไป เราอยากร้องเพลงแห่งความชื่นชมยินดีให้กับพระองค์ เพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงประทานชัยชนะเป็นมงกุฎให้กับเรา อัครทูตเปาโลเตือนเราในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ดังนี้ เรามีชัยเหลือล้นโดยพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย เพราะข้าพเจ้าแน่ใจว่า แม้ความตายหรือชีวิต หรือบรรดาทูตสวรรค์ หรือเทพเจ้า หรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้ หรือสิ่งซึ่งจะมีในภายหน้า หรือฤทธิเดชทั้งหลาย หรือซึ่งสูง หรือซึ่งลึก หรือสิ่งใดๆอื่นที่ได้ทรงสร้างแล้วนั้น จะไม่สามารถทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้า ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ ให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ ขอบคุณที่ไม่มีสิ่งใดจะสามารถทำให้เราขาดจากความรักของพระองค์ ขอบพระคุณที่เราเป็นความปีติยินดีของพระองค์ และเราจะไม่มีวันสูญเสียสิ่งนี้ไป ขอบคุณพระองค์ที่เราได้รับมงกุฎแห่งชัยชนะแล้ว ที่นี่ เวลานี้ ขอให้ชีวิตของเราเป็นบทเพลงที่สรรเสริญพระองค์ เราอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน